โอ้ตรวจดูรังไข่ พบไข่หนึ่งฟองแล้วนะครับ เจ้าปีใหม่เขาไข่ได้หนึ่งฟองแล้วนะครับ ถ้าลองรังให้ก็ไข่จริงๆไข่ได้หนึ่งฟองแล้ว นะ นะปีใหม่ ไข่ได้ฟองแล้วนะลูกนะ โอ้เก่งเก่งเก่งอ่านับหนึ่งนับหนึ่ง นับหนึ่งก่อนเนาะ ไข่ได้หนึ่งฟองแล้ว ส่วนเจ้าน้องใหม่นี่เลี้ยงลูกอยู่ แต่เจ้าเจ้าปีใหม่ไข่ละ ไข่ละหนึ่งฟองนะลูกนะโอเคโอเค ไป เอาไปข้างนอกก่อน อยู่ไหนเนี่ย พากันกินข้างใน ปลอดภัยเดี๋ยว เก่งกล้าแล้วค่อยออกไปกินข้างนอก ให้มีเวลาดูแลดีๆก่อน ให้ค่าถูกลอตเตอรี่ที่หนึ่งเขาก็ไม่ให้ถูกละ ได้มีเวลาดูแลไงถูก ลอตเตอรี่ที่หนึ่งนี่โอ้หาซื้อไว้ตั้งสามสิบล้านพุ่นนะ สองใบสามใบใบเดียวก็มีหมดทุกระดับทุกเขาไม่แบ่งให้นะ จะได้มีเวลาดูแลพวกเองไง เออถ้าอยากให้ข้ามีเวลาดูแลพวกเจ้าได้ดีก็ ซื้อลอตเตอรี่ไว้งวดหน้าก็ให้ถูกเลยเนาะ ได้มีเวลาดูแลให้ จะได้ไม่ต้อง ไปยุ่งวุ่นวายกับการทำงาน เจ้าปีชาใช่ไหม มันก็ทำหน้าที่ของมันดีแล้ว มันบอกว่าที่เอาเอา รถเจ้าขาวเอา เพลงมาให้ฟัง ก็ ออกรถให้แล้วง่ายเห็นว่ะ รถ เบอร์เป้าป้ายรถที่เอามาให้ฟังเพลง ก็ให้ เลขหวยแล้วว่ะ เอาบ่เอาเองโลนะ ถ้ามันอูได้นะ ประมาณนะ จ้าโทษทีข้าโง่เอง ข้าโง่เอง ข้าไม่ลวกพอว่ะ งวดหน้าก็แล้วกัน งวดหน้าซื้ออะไรไว้ก็ให้ถูกไปเลย ไม่ต้องได้เซ็น ไม่ต้องให้เซ็นให้คิดยาก โอ้ลำใหญ่ ติดเป็นโปะเป็นพวงแล้ว ติดลายเดียว ลายนี้ไม่ติด ชูที่ ชูจิข้าเตรียมมาแล้ว เตรียมมาแล้วเตรียมมาแล้วไปไปลงมาเดิน อืม นะมา ห้ามกัดไก่ ใจเพชรนั่นเองไหม เพชรใจเพชร หากินด้อมด้อม หากินด้อมด้อมห้ามกัดมันนะ อยู่ด้วยกันนะลูกนะเด้อ อยู่ด้วยกันดีๆ <laughs> อยู่ด้วยกันดีๆนะห้ามเคี่ยวกันนะ เจ้าใจเพชร หองจิบจิบจิบลายเดียงสายไป ไร้เดียงสา ก็เหมือนเองนะ เป็นแมวไร้เดียงสาขี้เล่น ขี้อ่อนนะ เนี่ยข้ารักเองตรงขี้อ่อนนะ รู้จักขี้เล่นเนาะ เป็นแมว เพื่อนเขาว่า สัมพันธ์ถ้าแมวดีว่ะ สัมพันธ์ถ้าแมวดีเนาะลูกนะจ้ะข้าเตรียมมาแล้วข้าเตรียมแล้วเดี๋ยวข้าโปรยให้ ข้าโปรยให้ กัดไก่นะ เจ้าใจเพชรหน่อยเล่นกับมันดีๆนะ เออห้ามไปกัดมัน เจ้าใจเพชร ใจเพชร ฉายา ใจเพชรนะ อ่ะเอาข้าให้ไป นั่งเลยดิ นั่งดีๆมามานี่นี่ อ่ะ ดีดี เดี๋ยวเดี๋ยว อืม หาเร็วเร็ว โปรยดีกาใส่ใส่ใบไม้เอาไป มาเพ่มาเพ่ มาข้าประยุกต์ให้ ใส่ใบตองเอาไหม ขอใบสักเนี่ย ขอใบสันเดอร์ขอหน่อย ลองให้เจ้า ชูชิหน่อยกินตรงนี้กินตรงนี้ อ่ะอ่ะดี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  อ่ะกินให้หมด อ่ากินเลย กิน กินให้หมดนะ กินกอมแกมกอมแกม กินกับใบไม้ใบตอง อยู่กับธรรมชาติหน่อย อยู่กับธรรมชาตินี่ดี สมัยอุ้ยปู่อุ้ยแม่ อุ้ยย่าเพิ่นยังอยู่กับธรรมชาติ ตุดใต้ใส่โคมเพิ่นว่า ผมเห็นมีไฟฟ้าแล้วเพิ่นยังอยู่ได้ นะตุดใต้ใส่โคมส่องเขียด เก็บหอยเก็บปูกินเพิ่นยังอยู่ได้ นะกินเงี้ยกินให้หมดนะ ข้าไปดูไก่ข้าตอก เจ้าเทาเทาไปไหนอ่ะ เทาเทา เทาเทา เอาน้ำนี่ทำไมรั่วทิ้งไป อุ้ย อุ้ยแปลกละ แปลกแล้วแปลกแล้วทำไมรั่ว รั่วไปได้ไงนี่ ทำไมรั่วไป มันรั่วเหรอ เอ๊ะมันก็ไม่รั่ว ที่มีคนมาคว่ำ ต้องคว่ำแล้วค่าเปลี่ยนทุก เจ็ดวันไม่มียุงลายหรอกข้าดูแลตลอด โอ้ข้าก็เรียนมาหรอ ข้าก็ร่ำก็เรียนอยู่หรอ ยุงมันจะไข่เจ็ดวันแค่รอบจะกลายเป็นตัว ต้องมาคว่ำข้ารู้ของข้า ข้าเรียนมาข้ารู้ ห้ามเถียงหมอหมอรู้หมอเห็น ว่าหูเด็ก <laughs> หมอดูหมอรู้หมอเห็น ห้ามเถียงหมอ ข้าดูแลเอง ต้องมาคว่ำของข้า อ่ะชาเท่า กินข้างบนเอาลูกเอ้ยข้าเอาไว้ข้างบนไง เร็ว มามามา กินข้างบนลูกมา กินข้างบนเร็ว เท้าเท้า อ่ะอ่ะ อ่ะถ้างั้นก็กินนี่อ่ะ อ่ะข้าโปรยนี่ให้ อ่ะอ่ะมา โปรยไว้ให้เขาตรงนี้ นี่เขาต้องมากิน ไว้ข้างบนหลังคา อ่า อันนี้ความ อันนี้น้ำสกปรกแล้ว อันนี้ความทิ้ง สกปรกเดี๋ยวค่อยล้างดีๆเนี่ยตรงนี้ดี กินตรงนี้นะลูกมา มาเท้าๆมาลูกมา มากินแพ้เร็ว ไปเดินอ้อมมาลูก เดินอ้อมไปเดินอ้อมไปเอออ้อมไป อ้อมไปกินทางโน้น อ้อมไปลูกอ้อมไป ดูดิ อ้อมไปลูกอ้อมไป เห็นไหม เห็นยังเออกินตรงนั้นกินตรงนั้น เออกินตรงนั้นกินตรงนั้น ไปกลัวไอ้ชูชีนะ มันกัดเอานะมึงไปลูกข้าวมันนะ ไปลูกมันไปลูกมัน ไปลูก ข้าวชูชี มันไม่ได้ใจดีขนาด จะแบ่งอาหารให้มึงได้นะมา ไปลูกมันนะ กินที่โปรยให้ลูก อิ่มล่ะ ทำไมอิ่มไวจัง อิ่มไวจัง อิ่มละ